ทำความรู้จัก Isabella Menin ผู้คว้ามงกุฎ Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง พูดได้ถึง สี่ ภาษา ดีกรีไม่ธรรมดาเอามากๆ ผ่านพ้นกันไปแล้วสำหรับการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ณ กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เวลา สิบเก้า นาฬิกาที่ผ่านมา ได้จัดการประกวดรอบ final ณ เซนสตู อินเตอร์เนชั่นแนล คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ กรุงจาการ์ตา อินโดนีเซีย และสำหรับสาวงามที่คว้าตำแหน่ง Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ไปครอง ได้แก่ Isabella Menin สาวงามจากประเทศบราซิล ซึ่งถือว่าสวยสมมงเอามากๆ เพราะเธอนั้นเป็นผู้เข้าประกวดที่มีความโดดเด่นในทุกด้าน ทั้งความสวยความสามารถ ซึ่งเธอสามารถพูดได้ถึง สี่ ภาษา ตลอดจนมีทักษะในการตอบสปีชที่ดีเยี่ยม ขณะที่อิงฟ้าวราหะ ตัวแทนจากสาวไทยคว้ารองอันดับหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าอิงฟ้าเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่มาไกลแบบสุดๆเลยทีเดียว ทั้งนี้ประวัติความเป็นมาของ Isabella Menin Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง เธออายุ ยี่สิบหก ปี เรียนจบระดับปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์ และจบระดับปริญญาโท ด้านการเงินจาก ยู ซี แอล University College London เธอสามารถพูดได้ถึง สี่ ภาษา พูดภาษาอังกฤษและสเปนได้ในระดับ native และพูดสื่อสารภาษาฝรั่งเศสและอิตาลีได้ดี ปัจจุบันนั้นเธอเป็นผู้ก่อตั้ง Beyond Project ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ช่วยเหลือและสนับสนุนคนพิการ ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน และในเรื่องของการจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับคนพิการ โดยมีเป้าหมายแรกที่ประเทศบราซิล และจะมีการเผยแพร่ไปทั่วโลก ซึ่งเรียกได้ว่างานนี้ชาวโซเชียลไม่ติด เพราะมิสแกรนด์บราซิลนั้นสวยสมมงแบบสุดๆ แถมยังมีความสามารถที่เพียบพร้อมในทุกด้านอีกด้วยล่ะค่ะ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ